ครับจากคำถามนะครับ อธิบายก่อนว่า ตัวจอทีวีผมเนี่ยมัน ไม่ได้รองรับความละเอียดถึง 120 นะฮะมันเป็น 60 ทีนี้ผมมีการเชื่อมต่อกับตัวนี้ตัวฮับเชื่อมต่อจาก Type C เข้าสู่ HDMI ซึ่งไอตัวเนี้ย มันรองรับได้ถึง 4K 60 frame rate นะฮะแต่ว่า ไอถ้าเทียบกับตัวอย่างเช่นเกมนี้เนี่ย มันจะปรับสุดไม่ได้แล้วล่ะก็จะอยู่ที่ความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะฮะแต่ว่าสามารถดัน frame rate ได้ถึง 60 ส่วนกราฟิกต่างๆปรับที่ปานกลาง จะปรับอยู่ที่ปานกลางแล้วก็มีบางอันเปิดสูงบ้าง ส่วน frame rate ที่ลองดูเมื่อกี้ก็จากที่เห็นก็คือ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 45-60 นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นฉากที่ไม่ค่อยมีอะไรก็ 60 ได้ ส่วนฉากต่อสู้นั้น มือหนึ่งถือมือถืออีกมือหนึ่งฉันจะจับจอยยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตแบบนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไง จริงพอมันต่อ ออกทีวีแบบนี้โดยตรงโดยที่ตัวเครื่องเนี่ยยังเป็นโหมดอยู่ที่เทอร์โบ 25 นะครับยังไม่ใช่ 30 นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ต่อปลั๊กไฟอะไรเลย ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ รู้สึกว่ามันโหลดฉากได้เร็วกว่าเมื่อเทียบกับเปิดคอมอีกอะ อันนี้จะเป็นฉากต่อสู้จริงเดี๋ยวลองดู frame rate นะฮะอย่างตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 60 เดี๋ยวจะลองให้ลองดูว่าเมื่อเข้าสู่ฉากต่อสู้แล้วเนี่ย frame rate จะไปเป็นยังไงบ้างตามที่ถามมา
全部丸見えね。
具現化せよ。直内向意と美しかな律令直呪言。
昨日なら特製の手をつなぎましょう。
面倒じゃのう。直呪言。
ไม่ตาย
祭りの開始よ。捕まえたにゃ。
ก็ถือโอเคนะฮะเพราะว่า frame rate มันไม่ได้ ตกอะไรขนาดนั้นคือ frame rate ก็ได้เฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ5 40 45-60 นะฮะนี่ขนาดว่ามีการต่อทีวีนะ แต่ทีนี้คำแนะนำจากผมก็คือให้คิดว่าไอ้เจ้าตัว Ally มันเป็นเหมือน PC ฉะนั้นแล้ว การตั้งค่าที่หน้าจอเนี่ยเราควรจะต้องตั้งค่าแบบให้มันออกแค่จอใดตอนหนึ่งไอ้พวกนี้
全部丸見えね。
律令呪言律令。
私のお家にいらっしゃい。ふふ。
โอเค เคลียร์ อ่ะ มาต่อกัน ก็คือ คำแนะนำจากผมก็คือเจ้าตัว Ally เนี่ยตั้งค่าให้มันออกจอที่จอ 2 นะครับ เพื่อหลักๆคือ 2 เหตุผลก็คือ 1 เพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่ของเจ้าตัวนี้ เพราะว่า เนี่ยเมื่อมีการออกนี้ปุ๊บแบตเตอรี่มันจะไหลค่อนข้างไว แล้วก็เพื่อดึง ประสิทธิภาพของตัวเครื่องเนี่ยให้ออกมาตัวนี้ให้มันจะได้ไม่ต้องแชร์กัน แต่ชื่อว่ามันเป็นพื้นฐานของ PC ปกติอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าจะออกทีวีเนี่ยผมก็แนะนำว่าไปซื้อฮับมาใส่ ส่วนพวกเกมใหญ่กว่านี้แต่พวกเกม Triple A หลายอย่าง พวกเกมคาร์บอย Cyberpunk อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะร่วงได้ก็ต้องลองดู ผมไม่ซื้อเกมมาเล่น <laughs> ก็เลยบอกไม่ได้ แต่คร่าวๆก็คือออกได้เต็ม 60 frame rate นะ อันนี้ถือว่าเป็นคำตอบได้ไหมเอ่ย
足りない。